บริษัทจะเป็นยังไงบ้างนะ กลัวเพื่อนร่วมงานจัง ถ้าทำพลาดตั้งแต่วันแรก แย่เลยอีนับดาวเอ้ย มาสัมภาษณ์งานตำแหน่งเลขาตามอีเมลที่แจ้งนัดสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ เอาวะ นับดาว แกต้องทำได้
สวัสดีค่ะ คุณนับดาวพันประภาใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนับดาว ยินดีต้อนรับนะคะ ในฐานะตำแหน่งเลขาคนใหม่ของพี่
พี่ไฟ
งั้นก็แปลว่านับดาวก็ยังไม่มีแฟนสินะ เตรียมตัวไว้เลยนะ
เต็มตัวอะไรคะ
เตรียมตัวให้พี่จีบต่อไงคะ
อ๋อคุณไฟคะพอดีว่ามีงานเพิ่มเติมมาจากลูกค้าค่ะ
ไฟจำได้ว่าเป็นโรงแรมที่แบบเขามีสวนกล้วยไม้ใหญ่ๆปะ พี่เคยคิดนะว่า ถ้าพี่มีแฟน พี่ก็ อยากดูแลแฟนแบบเนี้ย
เหรอคะ
แต่ก็ไม่คิดว่า วันนี้จะ ได้มาทำกับหนู พี่ว่า พี่ยอมแพ้ละ
ฮะ ยอมแพ้ ยอมแพ้อะไรคะ
จริงๆพี่ว่า พี่ น่าจะแพ้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ เธอมีโอกาสตั้งสามปี แต่เธอไม่เคยเลือกพี่เลย
งั้นมาดูกันว่าพี่จะทนหนูได้สักแค่ไหน โอ้พี่ไฟรอนับดาวด้วยสิคะ
นี่ พี่ไล่ยังไงก็คงไม่ไปใช่ไหม
พี่ไฟจะเดินหรือจะวิ่งก็ตามใจเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนูตามพี่ได้สบายอยู่แล้ว ไอ้เจ้าดอกไม้บ้า จากที่พี่ไฟเขาสวยอยู่แล้วเนี่ย แกทำให้เขาสวยขึ้นสิบเท่า ไม่ใช่สิร้อยเท่าไปเลย โอ๊ย ฉันหยุดมองพี่เขาไม่ได้แล้วเนี่ย อืม ว่าแต่พี่ไฟชอบต้นไหนเป็นพิเศษคะ
ต้นนั้นค่ะ
ต้นนี้เหรอคะ
เปลี่ยนใจแล้วเป็นต้นนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอคะ โอ๊ย พี่รู้ไหมคะ ทำไมหนูถึงชื่อนับดาว เพราะตอนที่หนูเกิดเนี่ย พ่อกับแม่หนูบอกว่า หนูเป็นเหมือนแสงดาว ที่คอยส่องสว่างในคืนที่มืดมิด แล้วนามสกุลพันประภาเนี่ย ก็หมายถึงแสงสว่าง งั้น พี่ไฟคะ ถ้าพี่เคยมืดมนเพราะหนู หนูขอโทษนะคะ